สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีบทความดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับการสมัครยืมเงินด่วนนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับขอเพียงแค่ทุกท่านมีเอกสารแสดงรายได้พร้อมไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหรือรายการเดินบัญชีเพียงเท่านี้ก็สามารถสมัครกู้เงินด่วนได้อย่างไม่ยากนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังต้องการเงินด่วน ในวันนี้นั้นผมได้รวบรวมกัน 5 สินเชื่อส่วนบุคคลที่อนุมัติง่ายครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่กำลังต้องการยืมเงินด่วนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะสมัครสินเชื่อผ่านหรือไม่พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ อันดับที่1นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเมืองไทยแคปิตอลไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนไม่เช็คบูโรหรือว่าแบ็คลิสต์นะครับแต่ว่าการสมัครสินเชื่อประเภทนี้นั้นในปัจจุบันจะต้องใช้สมุดเล่มทะเบียนรถจักรยานยนต์หรือว่าสมุดเล่มทะเบียนรถยนต์ในการค้ำประกันเงินกู้นะครับหากมีเอกสารค้ำประกันก็รับรองว่าสมัครผ่านได้อย่างไม่ยากแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสินเชื่อจำนำทะเบียนรถกับเมืองไทยแคปิตอลนั้นเป็นหนึ่งในสินเชื่อที่อนุมัติง่ายที่สุดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีสาขาให้บริการจำนวนมากทั่วประเทศเลยเพียงแค่ถือบัตรประชาชนแล้วก็สมุดเล่มทะเบียนรถไปเป็นเอกสารในการค้ำประกันนะครับก็สามารถที่จะสมัครยืมเงินด่วนได้อย่างรวดเร็วและก็ไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาหรือว่าเอกสารมากมายไม่จู้จี้จุกจิกนะครับแล้วก็ในตอนนี้นั้นจากการที่สำรวจรีวิวของเมืองไทยแคปิตอลแล้วในส่วนใหญ่ก็ยังมีคนให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับในแง่ของการไม่จู้จี้จุกจิกแล้วก็มีระยะเวลาในการอนุมัติเงินที่ค่อนข้างรวดเร็วเพียงแต่ว่าลูกค้าใหม่จะต้องใช้ตัวสมุดเล่มทะเบียนรถในการที่จะไปประกอบการสมัครสินเชื่อนะครับหากว่าไม่มีตัวนี้นั้นก็จะไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าในระยะหลังนั้นมีหนี้เสียเกิดขึ้นมากทางเมืองไทยแคปิตอลก็เลยต้องเพิ่มความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อโดยที่จะต้องมีหลักประกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่2ก็คือสินเชื่อบุคคล Phoenix นะครับหรือว่าสินเชื่อบุคคล Phoenix Ignite เป็นสินเชื่อหมุนเวียนที่มีวงเงินสูงนะครับมากกว่า 1,500,000 บาท หรือว่าตรงๆก็คือไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ประจำนั่นเองนะครับ มีอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดร้อยละ 4.99 นะครับหรือว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกินร้อยละ 33 ต่อปี โดยสินเชื่อ Phoenix เนี่ย จะเป็นสินเชื่อที่ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือเป็นสินเชื่อที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับมีรายได้ขั้นต่ำเนี่ยตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับสินเชื่อประเภทนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับคนที่ เป็นฟรีแลนซ์ประกอบอาชีพอิสระหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ แต่ว่าใครที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็มีหลักฐานเป็นสลิปเงินเดือนโอนเข้าบัญชีเนี่ย สามารถที่จะสมัครสินเชื่อ Phoenix Ignite เพื่อยืมเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่มีการอนุมัติที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆ สามารถที่จะยืมเงินด่วนได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นนะครับ อันดับที่ 3 คือสินเชื่อส่วนบุคคล Money Hub เป็นสินเชื่อที่หลายคนอาจจะฟังดูแล้ว เอ๊ะ มันคืออะไรนะ Money Hub ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สินเชื่อ Money Hub นั้นเป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% นะครับ ได้การรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทย มีวงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ร้อยละ 2.75% ร้อยละ 2.75 ต่อเดือนนะครับ มีระยะเวลาผ่อนนานสูงสุด 18 เดือน ทั้งนี้การสมัครสินเชื่อบุคคล Money Hub นั้นสามารถส่งเอกสารอื่นเพิ่มเติมได้ เช่น บิลค่าไฟฟ้า บิลค่าน้ำ บิลค่าโทรศัพท์ แล้วก็บิลค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เท่าที่ทราบหลายท่านจะได้รับวงเงินอนุมัติครั้งแรกเนี่ยประมาณ 5,000 บาท โดยสินเชื่อ Money Hub จะใช้เวลาในการพิจารณาสินเชื่อประมาณ 3 วันนะครับ แล้วเท่าที่มีการเช็ค จากบุคคลที่มีการสมัครสินเชื่อ Money Hub มาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเช็คบูโรหรือว่า Blacklist นะครับ จึงเป็นหนึ่งในสินเชื่อบุคคลอนุมัติง่ายที่ผมอยากที่จะเลือกมาแนะนำในวันนี้นะครับ โดยการสมัครสินเชื่อ Money Hub นั้นจะต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ได้เลย แต่ว่าต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพที่ ทำแอปปลอมหรือว่าอ้างว่ามาจาก Money Hub ในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านในการสมัครเนี่ยขอให้ ระลึกถึงเสมอเลยนะครับ ว่าการสมัครสินเชื่อนั้นมันจะไม่มีการโอนเงินค่าธรรมเนียมก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างจะต้อง ยื่นเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็สมัครผ่านแอปเท่านั้นนะครับ จึงจะได้รับเงินไม่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการโอนก่อนนะครับ อันดับที่ 4 คือสินเชื่อเงินทันเดอร์นะครับ เงินทันเดอร์เนี่ยก็เปิดตัวมาหลายปีแล้ว แล้วก็หลายท่านก็แนะนำนะครับว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่อนุมัติเงินก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ AI ในการอนุมัติ สามารถสมัครผ่านแอปได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน25% ต่อปีนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 60 เดือน โดยสินเชื่อเงินทันเดอร์เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะต้องการเงินหมุนเวียนนะครับ ในประเภทแบบกดเงินเบิกถอนเงินมาใช้จ่ายได้ เช่นแบบประมาณว่าเป็นบัตรกดเงินสด ครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 บาทก็ได้นะครับ หรือว่าจะรับเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือว่าเป็นสินเชื่อเงินก้อน เพื่อนำไปใช้จ่าย หรือว่านำไปลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยระยะเวลาในการสมัครสินเชื่อเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีก็น่าจะทราบผลแล้วนะครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยใช้ AI ในการประมวลผล แต่ว่าอย่างไรก็ตามในการที่ใช้ AI ในการประมวลผลเนี่ยสิ่งสำคัญที่ต้องให้ ความสำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับ ก็คือการเตรียมเอกสารให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน รายการเดินบัญชีเนี่ยขอให้อัปโหลดให้ครบถ้วนในครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า AI เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์นะใช่ไหมครับ หุ่นยนต์ก็จะ ตัดสินใจจากหลักฐานที่มีจากการประมวลข้อมูลที่มีอยู่จะไม่ได้มี ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในการอนุมัติสินเชื่อ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ผู้สมัครเนี่ยสำคัญมากในการที่จะสมัครเงินกู้ผ่านนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือสินเชื่อที่ ออกมานานมากแล้วนะครับ คือสินเชื่อ Express Loan ของธนาคารกสิกรไทย เป็นสินเชื่อที่ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยค่อนข้างมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์มากๆเลยนะครับ โดยสินเชื่อประเภทนี้จะมีวงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท มีอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 33 ต่อปีนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนเลย โดยสินเชื่อประเภทนี้จะสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus หรือว่ารับเงินเดือนผ่าน K Plus อยู่แล้วเนี่ย การสมัครสินเชื่อ Express Loan เนี่ยจะถือว่าง่ายมากๆนะครับ เพราะว่า บางคนที่รับเงินเดือนผ่าน ธนาคารกสิกรไทยอยู่แล้วเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนก็ได้นะครับ เพราะว่า มีทางธนาคารเนี่ยมีข้อมูลเงินเข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องใช้เพียงแค่การกรอกข้อมูลเล็กน้อย ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับโดยสินเชื่อ Express Loan นั้น จะไม่มีการใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันนะครับ สามารถสมัครยืมเงินด่วนได้เลย แต่ว่ารับรองว่ามีการเช็คเครดิตบูโรแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสินเชื่อของธนาคารใหญ่ แล้วก็ไม่ใช่สินเชื่อ Nano Finance ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่จะสมัครสินเชื่อ Express Loan ขอให้ท่านมีการเดินบัญชีอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนั้น มีสลิปเงินเดือนแล้ว ถ้าไม่ใช่ธนาคารกสิกรไทยก็อัปโหลดให้ครบถ้วนนะครับ ก็จะมีโอกาสในการได้รับการสมัครสินเชื่อ Express Loan ผ่านอย่างไม่ยากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Bkklovehoro Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการรีวิวสินเชื่อเงินด่วน การหาเงินออนไลน์ การหารายได้ออนไลน์ หรือว่าบทความให้กำลังใจดีๆ หรือว่าแคปชั่นต่างๆ ก็สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe Bkklovehoro Channel หรือว่าเข้าไปดูบทความต่างๆที่เว็บไซต์ bkklovehoro.com ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ หน้าหนาวมาแล้ว จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีครับ